เอาเลยครับตามสบายเลยครับ ขายอยู่งี้ทุกวันเนาะ
ขายทุกวันนะคะ
ขายดีไหมป้าก็พอได้
พอได้
เออ
วันวันคนก็ไม่ค่อยเยอะอะถ้าคนเยอะก็จะ
ครับนี่ครับขนมครกขนมครกป้าอะไร ไม่เป็นไรป้าชื่ออะไร
ยายสังเวียนจ้า
ยายสังเวียนอยู่หน้าถนนรถไฟจิระครับท่านผู้ชมอันนี้ครับขนมครกอ่าครับท่านผู้ชมครับวันนี้ Street Food Market Market ครับ Street Food Market พาท่านมาชมนะครับ ขนมครกครับท่านผู้ชมนี่ครับ
เออ
อยู่หน้าเตาไม่ร้อนนะ <laughs> หนาว อันนี้อุ่นดูอุ่นดี
นี่ไง
เขาถ่ายทำเลยครับท่าน เอาเลยเอาเลยพี่ตามไปเลยครับผมไม่ได้ไปถ่ายหน้านะครับต้องขอโทษทีพี่ไปลงรายการ
ทำให้
YouTube
ขนมครกโบราณ
ใช้เวลาทำประมาณเนี่ยตรงนี้ไปไปเตาหนึ่งเนี่ย กี่นาที
ประมาณ สาม
เสร็จจากตรงนี้ปุ๊บเราก็จะหยอดต่อ ครับมันจะประกอบด้วยแป้งสองชนิด
ไม่เราแป้งโม่ค่ะ
ไม่ครับมีสองชนิดมีเค็มมีหวาน
ไม่มีหวานอย่างเดียว
มีหวานอย่างเดียวค่ะ
อ๋อนี่หยอดทีเดียวไม่ต้องไปหยอดอะไรเลย
อันนี้ก็หยอดกะทิอันนี้แล้วก็หยอดน้ำกะทิ
หยอดแป้งกับหยอดกะทิ
อ๋อหยอดแป้งอันนี้อ๋อมันเป็นหนึ่งเป็นแป้งก่อนพอหลังแล้วก็ตามมันตามด้วยน้ำกะทิโอเคครับ
มีหน้าเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เท่าไหร่ยี่สิบบาท เป็นแป้งโม่อะค่ะโบราณ ของรัก
ยี่สิบบาทเอง
ใช่ค่ะ แป้งโม่
พี่ ไม่ปิดปาก <laughs> เออปิดสักนิดนึงครับขอโทษทีนะครับพี่ โคราชตอนนี้อยู่ในโรงพยาบาลหนักอาการหนักอยู่เจ็ดคนแปดคน อันนี้เป็นอะไรครับน้ำมัน
ใช่ค่ะ
เป็นน้ำมันพืชธรรมดานี่เอง
ค่ะ
โอเค เราก็จะหยอดเลย ครับอันนี้เป็นแป้งแป้งโม่
แป้งโม่ค่ะ
แป้งโม่ครับท่านผู้ชมโอเคคนหยอดนี่ต้องให้ฝีมือคนหยอดครับ
ยี่สิบ
ไฟมันค่อยแล้วล่ะ
ขนมครกร้อนๆขึ้นมาเจออากาศอย่างนี้แป๊บเดียวเย็นหมดครับ อันนี้เป็นน้ำกะทิ ใช่ไหมครับ
น้ำกะทิค่ะ ไฟแรงหลายมันก็ไหม้ก่อน
อืม ตอนนี้ใช้ถ่านธรรมดา
ค่ะ
วันหนึ่งค่าถ่านเท่าไหร่ป้า
ถุงละหกสิบบาทจ้ะ
วันละถุงพอไหม
เหลือเหลือ
เหลืออืม มาอีกแล้วรถไฟ อืม นี่ขายชิ้นเท่าไหร่ครับเนี่ย ชิ้นละสองบาท ต้องใจเย็นเนาะ ตัวนี้เป็นอะไรฝอยทองเนาะ แล้วก็ครีมนะครับ
ลมแรงเตา แก๊ส ดับ
นะอยู่บนเตาร้อนขึ้นไปแป๊บเจอความเย็นนี้แป๊บเดียวก็หมด อากาศอย่างนี้เนาะ เป็นแป้งเนี่ยนี่แป้งผสมเองป่ะ ใช้แป้งอะไรครับ
เป็นข้าวเจ้า
แป้งข้าวเจ้าเนาะ แล้วครีมนี่เราซื้อมาเขามีสำเร็จรูปขายเลย หรือตีเองได้
ดูใน YouTube ก็ได้
อ๋อครับ ผมก็ไปลง YouTube เหมือนกัน
มากก็ดูใน YouTube
เออ ขายมากี่ปีแล้วป้า
โอ้คนขาย ตั้งแต่โควิด
<laughs>
ต้องทำมาหากิน
อืม อันนี้เป็นอะไรครับ
ครีมค่ะ
เป็นครีมโอเคครับ
ลมมันแรงไฟมันไม่เสมอ
ไฟ
ไฟมันไม่เสมอลมมันแรง
อ๋อไม่เสมอกัน
ลมมันแรง
มีหลายไส้นะสีสีสีนุ่นมะพร้าวอันนี้ฝอยทองไอ้เขียวสีอะไรมะพร้าวมะพร้าวใบเตย
ใบเตยกับไส้ ไส้หวานนั่นแหละค่ะแต่มันเป็นใบเตย
ไม่
ดับอีกแล้ว
คือว่าไก่ตู้
วันนี้วันจันทร์เปิดปีใหม่ใหม่ๆเงียบกริบ Street Food Market ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ไปดูวิธีการทำขนมเบื้องครับท่านผู้ชมครับ เมื่อวานคนเยอะไหมครับ
เสาร์อาทิตย์เยอะ
อืมได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์
เยอะแค่เสาร์ จำ
ประจำ เค็มเค็มกับหวาน
ยิ้มเลยค่ะ
ยิ้มแล้วเนาะ
ค่ะ
เค็มกับหวาน อ่าว่าแล้ว
สุก
พอลงเสร็จแล้วก็เอ่อไส้หวานลงได้เลยใช่ไหม อันนี้เป็นไส้ฝอยทองครับท่านผู้ชมครับ สนนราคาชิ้นละสองบาทครับท่านผู้ชมกรอบหวานฉ่ำอร่อยครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ขับมาเองเปล่าเนี่ย
อะไรครับ
ขับมาเองเลย
ไม่ค่ะซื้อเขา
ไม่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 ขับรถมาขายเอง
ขับเองบ้านอยู่นี่ บ้านอยู่ในซอย
อืมอันนี้ป้าอันนี้อะไร
ขนมตาลจ้ะ
ขนมตาลมาเอง
จ้ะ
ทำเอง
บ่
อันนี้ข้าวหลาม
รับเขาจ้ะข้าวหลาม
วันนี้ก็เป็นพริก
จ้ะ
นะครับ
จ้ะเออวันนั้นนั้นวันนั้นเขาก็ไปถ่ายสองหาเขาก็ไปถ่ายที่
อันนี้ ที่ไหน
น้องแมว
มีมีมีร้านทำพริกเหรอ
จ้ะ
ร้านใหญ่ไหม
หมอเขามีบ้านใครบ้านมันเขา
อ
จ้ะมันืมาขายอยู่
มอ๋อนี่ครับนี่คือป้าอะไร
ประดำ
ป้าดำ
จ้า
ขายขนม
จ้าขายขนม
อยู่ที่สถานีรถไฟจิระเรามามายังไง
ต้องมาหลุดไฟ
มารถไฟมาแต่เมื่อไหร่เพิ่งมาเพิ่งมาเมื่อเมื่อตอน
จ้า เพิ่งมาตอน มาถึงนี่โมง
มามามาถึงโมงแล้วขาย
จ้ะ
ขายขายไปขายไปจ้าแล้วตอนนี้พอขายไม่หมดเราก็จะแบก
ก็จะไปหาเที่ยว
อ่าหาหาไปเรื่อยๆ
จ้าหาไปอยากเมื่อเที่ยวก็เอาของไปขายบ้านอีก
หา หมดแล้วก็ไปขายบ้าน
จ้ะ
ครับเราเราก็จะกลับบ้าน กลับเอ่อกลับมากลับมากลับที่นี่
ขับรถยนต์บอกขับรถยนต์
อ๋อขากลับกลับรถยนต์ขามามารถไฟทำไมไม่กลับรถไฟล่ะ
จ้าสบายเย็น โอ้ยบอกกลับเดี๋ยวมันเย็นหนู
แล้วรถยนต์เราก็ต้องใส่ตรงนี้ใส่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 ตรงนี้ไป
บ่บ่บ่ใส่ไปอย่างนี้เอง
ไปอย่างนี้เลย
จ้าแล้วก็เอาของถือของ
หมดไหมคิดว่าหมดไหม
เมื่อนี้เมื่อก่อนไปถึงบ้านเอ็มไหนไปไอ้ไหนมีเสียจ้า
อืมโอเคครับป้าอะไรนะ
ไปดำ
ป้าดำนะครับมาทำทำมากี่ปีแล้ว
จ้า โอ้ตั้งแต่อยู่โรงเรียน
อย่างสาว ตั้งแต่เป็นสาวตอนนี้สาวน้อยแล้ว
จ้าสาวหนู
<laughs> โอเคครับ
จ้า
อ่ามีอะไรจับสองอันหน่อยชูหน่อยเดี๋ยวออกรายการทีวี ครับอืมอันนี้อะไรหนมตาลหนมใส่ไส้
จ้าน้ำตาลใส่ใจ
อ่าโอเคอันนี้ข้าวหลาม
จ้า จ้า
ข้าวหลามนี่รับเข้ามาทั้งนั้นเลย
รับเข้ามาพี่น้องกันมีแต่ไอ้น้องแมว
อืมรับพี่หนองแมว
จ้าจ้า
อืมโอเคครับขอบคุณมาก
จ้า
ครับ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  โปรโมทครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่ที่เอ่อร้านเขาเรียกร้านปิ้งปิ้งย่าง
ใช่ค่ะปิ้งย่างค่ะข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะ
ปิ้งย่างมีอะไรบ้างครับเนี่ยนี่อะไรครับ
อันนี้ฮอทดอกค่ะฮอทดอกจัมโบ้ค่ะอันนี้ไส้กรอกอีสานค่ะ
ฮอทดอกครับอันนี้ไส้กรอก เป็นไม้ไม้เท่าไหร่
ไม้ละสิบบาทค่ะ
ไม้ละสิบบาทครับอัน
ไส้กรอกอีสานนี่ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบครับโอเค
หมูปิ้งไม้ละสิบบาทค่ะ
หมูปิ้งนมสดป่ะ
ใช่ค่ะหมูปิ้งนมสดค่ะ
หมูปิ้งนมสด ครับ
ไม้ละสิบบาทค่ะ
ไม้ละสิบบาทครับ
อันนี้เป็นไส้อั่วนะคะไส้อั่ว
ไส้อั่วไส้อั่ว
ไส้ไส้เรียกว่าไส้อั่วขมิ้นสดค่ะ
ตอนนี้ใส่ขมิ้นสดด้วย
ใช่ค่ะ ใช่เป็นขมิ้นสดค่ะ แทนแทนสีค่ะ
อันนี้
อันนี้เป็นทอดมันหมูค่ะชิ้นละห้าบาทจ้า
ข้าวมันหมูครับ ขายอยู่ตรงนี้ทุกวันไหม
ขายทุกวันค่ะ
น้ำจิ้มแซ่บไหม
โอ้แซ่บมากค่ะ
อืมครับตอนนี้ก็เป็นพวกเอ่อ
เออพวกเออเออเออ
ผักแก้ม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นกะหล่ำปี
เป็นเป็นกะหล่ำปลีค่ะพริกสดค่ะ
ครับ อืมมีข้าวเหนียวขายด้วย
มีข้าวเหนียวด้วยนะคะข้าวเหนียวค่ะห่อละห้าบาทค่ะ
อ่าท่านผู้ชมครับนี่ครับ
ข้าวเหนียวนุ่มๆค่ะ
อืมข้าวเหนียวนุ่มๆห่อละห้าบาทครับท่านผู้ชม
ค่ะ
เออ
ขายทุกวันนะคะ
มันจะไม้ขา
อืมขายดีไหม
ขายดีค่ะ ขายดีค่ะ
เมื่อวานขายดีไหมล่ะ
เมื่อวานขายดีมากค่ะเสาร์อาทิตย์ค่ะ
ครับร้านปิ้งย่างป้าชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร
ป้าป้าทับทิมค่ะไส้กรอกอีสานค่ะ
เอ่อร้านปิ้งย่างป้าทับทิมอยู่ที่ตลาดหัวรถไฟ
ไม่ใช่ค่ะ
นะ
ตลาดจิระค่ะ
ตลาดจิระชุมทางถนนรถไฟจิระครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ขายทุกวันเป็นตลาดเช้าครับท่านผู้ชมก็มีนะฮะหมูย่างปิ้งย่างครับเอ่อใส้กรอกใส่ขมิ้น
ใส่ขมิ้นค่ะนี่เขาเรียกว่าไส้อั่วขมิ้นสดค่ะ
ครับ ใส่อั่วขมิ้นสดโอเคครับอ่ะเชิญหน่อยเชิญเชิญเอ่อถ้าแวะมาอย่าลืมร้านป้า
ค่ะ แต่มาอย่าลืมมาแวะมาร้านป้าทิมนะคะ ป้าทับทิมค่ะไส้กรอกอีสานค่ะ
อืมโอเคครับขอบคุณ